สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดให้ตามคำขอนานแล้วนะครับมีสมาชิกท่านหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าให้บอกวิธีกำจัดหญ้าคาให้หน่อยอันที่จริงแล้วหญ้าคาก็เป็นพืชที่มีประโยชน์นะครับถ้าเกิดถูกที่เพราะว่าหญ้าคาเนี่ยเขานิยมนำมาทำไผ่คาเพื่อมุงหลังคามันจะมีความทนทานมากกว่าใบลานอีกในสวนผมก็มีหลายจุดที่มีหญ้าคาเกิดขึ้นบางจุดผมก็รักษาไว้อย่างจุดนี้ผมรักษาไว้ทำไผ่คาหลังคานะครับแต่ปัญหาก็คือหญ้าคามันจะแพร่กระจายได้ไวมากเพราะว่ามันมีรากระบบไหลนะมันจะไหลใต้ดินกำจัดก็ยาก ตัดแล้วตัดอีกมันก็ยังโผล่ขึ้นมาอีก เคมีบางชนิดยังเอาไม่อยู่นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้จัดทำเป็นพิเศษจะบอกถึงวิธีการกำจัดหญ้าคาแบบสิ้นซากคือผมใช้คำว่าหายจากสวนไปตลอดเลยเป็นวิธีง่ายๆไม่ต้องพึ่งเคมีเข้าเรื่องกันเลยวิธีที่จะกำจัดหญ้าคาให้สิ้นซากมีอย่างเดียวก็คือปิดแสงหรือไม่ให้แสงผ่านถึงพื้นรับรองหญ้าคาหายจากสวนเราทันทีอย่าเพิ่งงงนะครับวิธีการง่ายๆโซนนี้ผมปลูกไผ่ไว้เพื่อคุมหญ้าคาโดยเฉพาะเมื่อก่อนเป็นดงหญ้าคาเลยพอผมเอาซางหม่นมาลงเอามะเขือมาลงผมก็ตัดหญ้านิดหน่อยมันก็ค่อยๆหายไปนะครับเมื่อก่อนจะขึ้นไวมากพอไผ่เริ่มแตกกอหญ้าคาก็เริ่มหายไปและหายสนิทเมื่อไผ่คลุม แค่นี้เองวิธีกำจัดหญ้าคาแต่ปัญหาคือ ถ้าคนไม่ชอบสวนไผ่ล่ะ ถ้าอยากปลูกอะไรในดงหญ้าคาล่ะสมมุติว่าอยากปลูกลำไยอยากปลูกมะม่วงในป่าหญ้าคามันทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่ามันจะไม่โตผมจะให้ดูลำไยต้นหนึ่งต้นนี้เลยเป็นลำไยที่ปลูกเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับก็มีการวางระบบน้ำอย่างดีเลย ให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างดีแต่ว่ามันก็อยู่แบบนี้เพราะว่ารอบโคนต้นเนี่ยมีแต่หญ้าคาเต็มไปหมดใต้พื้นดินก็มีรากหญ้าคาที่คอยก่อกวนคอยแย่งอาหารมันก็เลยแคละเกล็นต้นนี้ผมไม่ได้ดูแลอะไรอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้เลยปลูกพร้อมกันสูงสองเมตรกว่าแล้วรอบโคนต้นสะอาดไม่มีหญ้าคาขึ้นผ่านมาแล้วสองเดือนนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปนี้ผมทำไว้วิธีการที่ผมจะเฉลยในคลิปนี้ก็คือเราต้องปิดแสงบริเวณโคนต้นไม้ผลที่เราปลูกไว้ แต่ถ้าไผ่ไม่เป็นไรแค่ตัดหญ้าแต่ถ้าไม้ผลที่เราจะปลูกเพื่อคุมหญ้าคาเนี่ยเราต้องปิดแสงให้ได้การเอาวัชพืชอย่างเดียวเนี่ยมาคุมมันหยุดหญ้าคาไม่ได้นะครับวิธีการที่ผมใช้ก็คือใช้วิธีตัดหญ้าให้เตียนเลยหรือไม่ก็ถอนหญ้ารอบโคนต้นให้โล่งให้เรียบเลย หรือจะใช้จอบถากก็ได้นะครับถากหญ้าออก แต่ผมใช้วิธีตัดหญ้าให้เตียนมันง่ายกว่ามันไวกว่า เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเศษหญ้าเนี่ยคลุมบางๆชั้นแรกก่อนนะครับ คลุมบางๆเลย พอคลุมเสร็จแล้วก็ไปหาใบตองมา ไปตัดใบตองมาสัก เจ็ดแปด ใบ ไม่ต้องใช้ต้นกล้วยนะครับใช้แค่ใบตอง เสร็จแล้วก็มาสับใส่โคนต้น ตัดครึ่งใส่โคนต้นให้ปิดถึงโคนต้นเลยที่รองหญ้าไว้ก่อนก็เพื่อกันตอหญ้าคามาทิ่มใส่ใบตองที่เอาใบตองคลุมชั้นที่สองแบบนี้ก็เพื่อปิดแสงนั่นเองนะครับอันนี้เป็นวิธีประหยัดไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลย ยิ่งคลุมห่างเท่าไหร่หญ้าคาก็เกิดขึ้นไม่ได้รากฝอยพืชก็ได้รับสารอาหารตรงนั้นเต็มที่มันจะทำให้ไม้ผลที่เราปลูกเนี่ยโตไวลืมบอกไป ต้องมีระบบน้ำด้วยนะครับแต่ถ้าไม่มีระบบน้ำเนี่ยก็แนะนำให้รดน้ำให้เปียกเลยเพราะว่าวิธีการนี้เนี่ยเราจะไม่ได้รดน้ำอีก หนึ่งถึงสอง เดือน ขอแค่รดให้เปียกครั้งเดียวแต่ของผมเนี่ยผมวางระบบน้ำข้างล่างแล้วนะครับมันก็เลยง่ายหน่อย หรือถ้าใครไม่มีระบบน้ำ มีไม้ผลดีๆที่ปลูกคลุมหญ้าเนี่ย ก็เอาสายยางเสียบที่โคนต้นแล้วก็เปิดน้ำใส่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราคลุมใบตองแล้วเนี่ย มันจะรดน้ำลำบาก ต่อเลยครับพอเราเอาใบตองคลุมชั้นที่สองแล้วเนี่ยก็ปิดทับด้วยหญ้าเป็นชั้นที่สามเอาแบบหนาที่สุด หญ้าที่เราตัดนั่นแหละ เศษฟางก็ได้ใบไผ่ก็ได้นะครับเอามาคลุมไว้เลยวิธีการนี้สามารถปราบหญ้าคาบริเวณโคนต้นได้ ในรัศมีที่เราทำนะครับ ของผมเนี่ยห่างสองเมตร ผมทำไว้ลำไยต้นนี้ต้นที่สวยๆนี่แหละต้นที่ใบเขียวๆนี่แหละผมทำไว้เมื่อสองเดือนก่อนนะครับและวิธีการนี้ผมก็ใช้กับไผ่ใช้กับอะไรด้วยในระยะปลูกใหม่แต่ว่าไผ่ไม่เน้นเท่าไหร่เพราะว่ามันคุมไว แต่ถ้าไม้ผลไม้ยืนต้นเนี่ย ที่เราต้องการจะปลูกให้คุมหญ้าคาเนี่ยเราก็ใช้วิธีนี้ใช้ใบตองมันจะเป็นการลดต้นทุนหรือถ้าใครไม่อยากเสียเวลาไปตัดใบตองไม่ได้ปลูกกล้วยก็ใช้วิธีที่มันลงทุนขึ้นมาหน่อยก็คือนี่เลย เอาผ้าใบคลุมไว้ก็ตัดประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ช่วงกลางเนี่ยก็ทำแฉกนิดหน่อยเพื่อให้ปิดโคนต้นเพื่อให้สองแผ่นเนี่ย มันประกบเข้าหากันเพื่อปิดแสงนั่นเองเสร็จแล้วก็เอาหญ้าทับไว้เพื่อยืดอายุของผ้าใบหรือจะใช้พลาสติกสีดำที่คลุมบ่อปลาดุกก็ได้นะครับมันก็ราคาเมตรละห้าสิบบาทก็ลงทุนหน่อย ถ้าอยากให้ต้นไม้โตไววิธีการนี้สามารถทำได้ทุกฤดูกาลนะครับโดยเฉพาะหน้าร้อนหรือหน้าแล้งเนี่ยเป็นการควบคุมความชื้นแล้วก็เป็นการควบคุมแสงผมเคยเอาหญ้าคลุมไว้เฉยๆอย่างหนาเลยหญ้าคายังโผล่ขึ้นมาได้เหมือนเดิมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ใบตองปรากฏว่ามันได้ผลมันทำให้ต้นไม้เนี่ยโตไวก็เหมือนต้นที่ผมเพิ่งทำในคลิปนี้กับต้นที่ผมทำมานานแล้วนะครับอายุปลูกเท่ากันแต่ความสูงห่างกันเป็นเกือบสองเมตรแต่ที่สำคัญต้นไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยต้องเป็นแบบตอนกิ่งนะครับต้องเป็นแบบกิ่งตอนไม่ใช่เสียบยอดนะเสียบยอดมันจะโตช้าใช้เวลาหลายปีต้องเป็นกิ่งตอนกิ่งใหญ่ๆแล้วเราก็ดูแลแบบนี้ก่อนจะคุม ก็รดน้ำให้เปียกเลยสำหรับคนที่ไม่ได้วางระบบน้ำนะครับถ้ามีปุ๋ยก็ผสมลงในน้ำเลยใส่ครั้งเดียวนู่นแหละเป็นเดือนสองเดือนเราถึงจะได้มารดน้ำอีกครั้งนะครับที่ผมบอกตอนต้นคลิปว่าวิธีการนี้จะกำจัดหญ้าคาได้ตลอดไปเรื่องจริงนะครับเราลองสังเกตใต้ต้นไม้ใหญ่มันจะไม่มีหญ้าเกิดขึ้นหญ้าคาก็เหมือนกันถ้าเกิดลำไยต้นนี้ปีหน้าทรงพุ่มขยายไปเป็น สามถึงสี่ เมตร มันก็มีวิธีการแต่งทรงพุ่มให้ขยายนะครับไม่ให้ยอดสูง เราต้องตัดยอดออกรักษาไว้เฉพาะกิ่งที่มันออกข้างใบของไม้ผลหรือไม้ยืนต้นของเราก็จะกระจายไปเป็นร่มเงาปิดแสงพื้นดินทำให้หญ้าคาหายจากสวนทันทีเหมือนสวนไผ่ผมเมื่อก่อนหญ้าคาเยอะมากผมแบ่งไว้โซนหนึ่งไม่ตัดตอนนี้ก็เริ่มหายก็เบาแรงเครื่องตัดหญ้าและในไม่กี่เดือนมันก็จะหายสนิทเห็นแต่พื้นดินเลยวิธีนี้ได้ผลจริงครับเป็นวิธีประหยัดใบตองก็เอาจากสวนของเราเศษหญ้าก็เอาจากสวนของเราไม่ต้องไปพึ่งเคมีเพียงแต่เราต้องดูแลต้นไม้ที่เราจะปลูกคลุมหญ้าเนี่ยให้มันแตกกิ่งก้านไวที่สุดก็คือกำจัดหญ้ารอบโคนต้นทำแค่ครั้งเดียวแบบนี้ใบตองที่คลุมไว้หนึ่งเดือนผ่านไปยังสดเหมือนเดิมความชื้นก็ยังตลบอบอวนอยู่ใต้โคนต้นไม้ของเรานั่นแหละพืชก็ได้ประโยชน์พอหน้าฝนก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยชั้นดี โดยที่ไม่ต้องไปกำจัดด้วยสารเคมีลองทำนะครับสำหรับคนที่อยากกำจัดหญ้าคาแบบถาวรลองใช้วิธีนี้ดูขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ